วัดวังลีบุญเลิศ ตำบลดุสิต อำเภอถ้ำพรรณรา จังหวัดนครศรีธรรมราช จัดพิธีทอดกฐินประจำปีพุทธศักราช 2564 โดยในปีนี้ได้รับพระเมตตาจากสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาปรินายก โปรดประทานผ้ากฐินเพื่อให้นายอิสรากร สุวรรณทิพย์ ซึ่งเป็นบุตรหลานของพี่น้องชาววังรีบุญเลิศ อัญเชิญและนำมาถวายพระสงฆ์ที่จำพรรษาต้นไตรมาสประจำปีนี้ ซึ่งตรงกับวันที่ 4 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2564 ในการนี้หม่อมหลวงนารีธรรมศรีธวัช ผู้พิพากษาศาลอุทธรภาค 7 ได้มาเป็นประธานในพิธี และเป็นประธานพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย พร้อมด้วยนางชมพูนุช ศาสตรวาหา ผู้พิพากษาหัวหน้าคณะศาลแรงงานกลางถวายผ้าไตรคู่สวด นายเกรียงไกรจงเจริญผู้อำนวยการสำนักการศึกษากรุงเทพมหานคร ถวายบริวารผ้าพระกฐินแด่พระสงฆ์ โดยมีพี่น้องประชาชนเข้าร่วมงานตามสถานการณ์แพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 มีการคุมเข้มและคัดกรองอย่างเคร่งครัด นอกจากนี้ยังมีศิลปินดาราเช่นเก่งชัชวาลเพชรวิสิทธิ์ แพทริกนิพัฒน์เจริญผลเข้าร่วมบุญในครั้งนี้ ในการประกอบพิธีทางสำนักพระพุทธศาสนาและสำนักวัฒนธรรมจังหวัดนครศรีธรรมราช สนับสนุนเจ้าหน้าที่มาร่วมดูแลความเรียบร้อยตลอดพิธีการการทอดผ้ากฐินในครั้งนี้ เพื่อนำปัจจัยมาสร้างกำแพงของวัดที่ชำรุดทรุดโทรมเป็นอย่างมาก โดยมีพระครูประจักษ์ธรรมวาที พระสังฆาธิการสังกัดมหานิกายเจ้าอาวาสวัดวังรีบุญเลิศ เป็นผู้รับมอบพระกฐินในครั้งนี้
ขอให้ท่านผู้ชมปรารถนาสิ่งใดที่ถูกต้องตามทำนองของธรรมขอให้สิ่งนั้นพึงสำเร็จสมประสงค์ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บโดยเฉพาะโรคโควิด -19 นะให้มีความสุขความเจริญเจริญพร